ก็ชอบว่าครับงเลือจะให้หนูทำยังไงใจทั้งใจมีแค่เธอคนเดียวก็ชอบว่าครับกดเด็กยังหนูว่าโตไวถ้าโตไวเดียว,นนว,วจะไม่ได้ใช้คำว่า pop in love pop p in love, p in love pop in love แล้ pop in love pop in love pop p p in love pop in love ไอนนิเอ้ยเหลืออายุแค่สิบขวดไอ้พวกกามลงกามรักมันทำไมหรืต้อง เจ็กอีก็เพิ่งมามีแฟนตอนอายุสิบเจหป้าหนูขอคนนี้แค่คนเดียวแล้วหนูสัญญาว,ว่าหนูจะตั้งใจเรียนเลยอ่ะไม่เอาละมอระจกให้เฮียทั้งหมดขอเพียงได้จดขะเพียนสมรสห <คน S 1> ัวใจของผมลอยไปในอาคารไม่สนป้ามาจะไม่เข้าใจเขาบอกว่ารักเป็นเหมือนคณิตศาสตรแล้วที่อยากสกแค่